โรงเรียนวังหลังวิทยาคม เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำตำบล ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสามห้า หมู่ สิบแปด ตำบลทุ่งมหาเจริญ อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว มีท่านผู้อำนวยการคือ นายคงทัศน์ คงเมือง รองผู้อำนวยการคือ นางปณิชา พัชศิรากุล ครูและบุคลากรทางการศึกษา รวม สามสิบสาม ท่าน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน สองร้อยแปดสิบสอง คน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน สองร้อยยี่สิบเจ็ด คน รวมทั้งสิ้น จำนวน ห้าร้อยเก้า คน มีการจัดการเรียนการสอนจำนวน สิบเก้า ห้องเรียน ผลการดำเนินงาน การขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนวังหลังวิทยาคม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การขับเคลื่อนการดำเนินงาน โรงเรียนคุณภาพ ความปลอดภัยของผู้เรียน มาตรการโรงเรียนปลอดภัย Safety School โดยมีระบบมาตรฐานความปลอดภัย เอ็ม โอ อี Safety Center สร้างความรู้ความเข้าใจ ชี้แจงนักเรียน ครูและบุคลากร ผู้ปกครองที่เกี่ยวข้องกับการใช้งานระบบมาตรฐานความปลอดภัย เอ็ม โอ อี Safety Center มีการฝึกอบรม เยาวชน ขับขี่ปลอดภัยเสริมสร้างวินัยจราจร ฝึกอบรมผู้ประกอบการขับรถรับส่งนักเรียน เกี่ยวกับการจราจรและการป้องกันภัย จัดทำแผนการปฏิบัติงานประจำปี โรงเรียนวังหลังวิทยาคม มีการดำเนินงาน การประกันคุณภาพการศึกษา จัดทำข้อมูลระบบสารสนเทศของโรงเรียน ตามแผนยุทธศาสตร์ มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา หลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนวังหลังวิทยาคม มีการทบทวนตรวจสอบปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา โดยหลักสูตรสถานศึกษา เน้นการพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน สู่การมีอาชีพและการมีงานทำ สอดคล้องกับความต้องการของชุมชนและท้องถิ่น การพัฒนาครู โรงเรียนวังหลังวิทยาคม มีการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนา จัดทำแผนปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียน ส่งเสริมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ โดยการจัดตาราง มีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อแก้ไขปัญหาและส่งเสริมผู้เรียน ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการพัฒนาผลงานด้านวิชาการ เพื่อขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะให้สูงขึ้น การเรียนการสอน โรงเรียนวังหลังวิทยาคม มีการจัดการเรียนการสอนด้วยรูปแบบ Active Learning เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะสำคัญ ผู้เรียนมีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติที่หลากมีการแก้ไขปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ของผู้เรียน
หลายเช่น
กำหนดให้ครูที่ปรึกษาออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกปีการศึกษา และระหว่างปีการศึกษาเมื่อพบว่านักเรียนขาดเรียนนาน หรือมีปัญหาด้านการเรียน การวัดและประเมินผล โรงเรียนวังหลังวิทยาคม วัดและประเมินผลผู้เรียนในรูปแบบการประเมิน เพื่อพัฒนาและให้ข้อมูลย้อนกลับสำหรับพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน บูรณาการหลากหลายวิชาร่วมกัน โดยเน้นหลักฐานการเรียนรู้ที่แสดงสมรรถนะของผู้เรียนมากกว่าการสอบ การนิเทศ กำกับ และติดตาม จึงมีการกำหนดการนิเทศเป็นปัจจัยสำคัญในกระบวนการดำเนินงาน การนิเทศ การมีส่วนร่วมและการทำงานอย่างเป็นระบบระหว่างผู้นิเทศกับผู้รับนิเทศที่มีทั้งผู้ร่วมคิดร่วมทำการช่วยเหลือพึ่งพากัน ด้วยการปฏิสัมพันธ์อันดีต่อกันให้เกียรติและจริงใจต่อกัน ข้อมูลสารสนเทศ โรงเรียนมีการจัดทำฐานข้อมูลสารสนเทศ โรงเรียนมีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ เพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจ ปรับปรุงพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน มีการนำเสนอข้อมูลสารสนเทศที่เป็นปัจจุบันในเว็บไซต์ Facebook กลุ่ม ไลน์ โรงเรียน เปิดโอกาสให้นักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง แสดงความคิดเห็น และให้ข้อเสนอแนะในเว็บไซต์หรือสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆของโรงเรียน เพื่อไปพัฒนาคุณภาพของโรงเรียน ผลที่เกิดขึ้นในภาพรวม งานบริหารวิชาการ ขับเคลื่อนนโยบายการจัดการเรียนรู้ Active Learning โดยทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้จะมีผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติจริง โดยการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ในกิจกรรมชุมนุม ทางโรงเรียนได้ดำเนินการพัฒนาด้านการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ด้วยการจัดทำแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ แผนพัฒนาการศึกษา และแผนการปฏิบัติงาน โดยกำหนดเป้าหมายวิสัยทัศน์ และพันธกิจของโรงเรียนที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา และได้จัดกิจกรรมพัฒนาและส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม นักเรียน ด้วยการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนสุจริต โครงการคุณธรรมสพฐ งานบริหารงบประมาณ ได้ประชุมคณะครูและร่วมกันขับเคลื่อนกิจกรรม งาน โครงการ ที่ระบุชัดเจนในแผนปฏิบัติงาน มีการจัดสรรงบประมาณ ร่วมกันให้พอเพียงในการพัฒนาสถานศึกษา และทางโรงเรียนได้ดำเนินการระดมทุนและทรัพยากร เพื่อการพัฒนาการศึกษาจากภาคีเครือข่าย เพื่อร่วมส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษาของโรงเรียน งานบริหารงานบุคคล มีการวางแผนและจัดสรรงบประมาณ มีการจัดกิจกรรมงาน โครงการด้านการพัฒนาบุคลากร และการสรรหาบุคลากรเพิ่มเติม ลงในแผนปฏิบัติการอย่างชัดเจน เพื่อจัดจ้างครูอัตราจ้าง นักการภารโรง แม่บ้าน และพนักงานขับรถ ให้เกิดความคล่องตัวในการพัฒนาสถานศึกษา ทางโรงเรียนได้ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาตนเองทางวิชาชีพ ที่เป็นการเข้าร่วมประชุม อบรมสัมมนา การทำ พี แอล ซี และการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง ที่จะสร้างและเพิ่มเติมองค์ความรู้ของบุคลากร ให้สามารถนำมาปรับใช้ในการพัฒนาโรงเรียน งานบริหารทั่วไป ประสบปัญหาขาดงบประมาณที่พอเพียงในการบริหารจัดการด้านการดูแลอาคารสถานที่ ระบบสาธารณูปโภค และขาดการใส่ใจด้านสภาพแวดล้อมของโรงเรียนที่ดีพอ ทำให้สภาพอาคารสถานที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ อีกทั้งโรงเรียนขาดระบบการบริหารจัดการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ที่ดี และโรงเรียนมีการประชาสัมพันธ์ประสานความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายร่วมในการจัดการศึกษาที่ไม่ทั่วถึง โรงเรียนได้ดำเนินการประสานงานกับภาคีเครือข่ายเชิงรุก ด้วยการลงประสานงานโดยตรงกับหน่วยงานที่สามารถเอื้อต่อการพัฒนาสถานศึกษา ให้มีการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาอย่างเป็นรูปธรรมร่วมกัน ทางโรงเรียนได้ประสานขอรับการสนับสนุนจากเครือข่ายในประเด็นขอความร่วมมือในการปรับปรุงอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม จัดทำโครงการขอรับการสนับสนุนด้านงบประมาณในการพัฒนาโรงเรียน จากองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งมหาเจริญ และขอความอนุเคราะห์บริจาคทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่ยากจนจาก
นวัตกรรม
ของโรงเรียนวังหลังวิทยาคม นวัตกรรมคงทัศน์โมเดล เป็นเครื่องมือพัฒนาสถานศึกษา สู่องค์กรคุณภาพ ที่มีความเชื่อมั่นสูง ในการแก้ปัญหาและพัฒนาศักยภาพองค์กร ส่งผลให้โรงเรียนได้รับความภาคภูมิใจ โดยมีผลงานความภาคภูมิใจดังนี้
ทั้งราง
รางวัลชนะเลิศเหรียญทองนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี
คน
ปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า ผู้บริหารเป็นตัวแทนเข้าร่วมการประกวดกิจกรรมถอดบทเรียน โครงการโรงเรียนสุจริต ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเป็นตัวแทนสู่การประกวดระดับภาค ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครูเป็นตัวแทนเข้าประกวดกิจกรรมถอดบทเรียน โครงการสุจริตระดับภาค ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัล หนึ่งโรงเรียน หนึ่งนวัตกรรม การพัฒนาสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ ด้วยคงคับโมเดล รางวัลเหรียญเงินระดับภาค ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถานศึกษาเป็นตัวแทนเข้าประกวด การใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ระดับระดับภาค ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลชนะเลิศการประกวดบริษัท สร้างการดี โครงการโรงเรียนสุจริต ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และเป็นตัวแทนเข้าสู่รอบระดับภาค ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ รางวัลสพฐ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเข้าร่วมประกวดระดับชาติของบริษัทไทยเบเวอเรจในกิจกรรม Win Win R Thailand โอ ท็อป Junior การแข่งขันกีฬาบิด ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย รางวัลนวัตกรรมสังคมคาร์บอนต่ำ จากมหาวิทยาลัยศิลปากร โรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สาม ดาว แกนนำส่งเสริมความประพฤตินักเรียน ทำหนังสั้น การถูกบูลลี่ได้รับรางวัลเหรียญทอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ระดับจังหวัดในการประกวดการแข่งขันตอบปัญหากฎหมาย